สวัสดีครับมื้อนี้พามาพบกับบรรยากาศ จุดพักรถ บนทางด่วนในประเทศเกาหลีใต้ครับ สถานการณ์ตอนนี้เงียบเหงามากครับ ลูกค้าบ่ค่อยมีเลยสังเกตเบิ่งจากคนนี้ ปกติแล้วจะมารอเข้าแถวต่อคิวซื้อ ขนมมิดซีรีครับตอนนี้ บ่มีแล้ว สังเกตเบิ่งจากร้านค้าเลย สถานการณ์ย่ำแย่ครับตอนนี้ สังเกตเบิ่งรอบข้างบ่มีเลย ปกติมื้อนี้เป็นวันเสาร์ครับ ช่วงห้าโมงเย็นนี้ คนก็น่าจะหลายกว่านี้ แต่ตอนนี้ เบิ่งจากรอบข้างแล้วบ่มีเลยครับลูกค้า เบิ่งแม่ค้า แม่ค้านั่งเล่นโทรศัพท์ท่าครับ รอลูกค้าคือกันบ่ได้ต่างกันดอกกับประเทศไทยบ้านเราครับ ลำบากครับสถานการณ์ตอนนี้ หลังจากที่มี โควิด สิบเก้า เข้ามานี่ มาเบิ่งโต๊ะนั่งกินข้าวคือกัน ก็ต้องมีกระจกครับ มีกระจกมากันไว้ ป้องกันเด้ ย้านโควิดมันโดดหากัน ได้ป้องกันได้ครับ ได้ป้องกันนะครับช่วงนี้ เพราะสถานการณ์เชื้อโควิดเข้ามาระบาดในแต่ละประเทศนี่เฮ็ดให้ การทำมาหาขายลำบากครับ เดือดร้อนกันไปหมด ทั่วโลกครับ ปกติแล้วจุดพักรถนี่คนจะหลายนะครับ คนจะบ่น้อยแบบนี้ มาเบิ่งป้ายรณรงค์บาดนี้ กรุณาใส่แมส ก่อนเข้าไปข้างในด้วยนั่นแหล้ว ว่าจักแปลผิดแปลถูกบ่รู้ครับ ป้องกันทุกอย่างนะครับ เพื่อความปลอดภัย สถานการณ์แบบนี้พ่อค้าแม่ค้านี่ ลำบากใจครับ หนักใจ จากที่เคยมีรายได้หลายๆนี่ หดหายไปหมดแล้วครับ ลำบากแท้ แต่ว่าบ่ลำบากอยู่ผู้เดียวนี่ล่ะ นี่ตินั่งกินอยู่ผู้เดียวนะครับ เป็นตาแซ่บแท้ เดี๋ยวย่างไปส่องเบิ่งกันนะมันเป็นจั่งใด มันมีขายบ่อั่น คือจั่งอีนางน้อยน้อยกินว่าหั้น โอ้ มีอีหลีตั่วล่ะครับ สองไม้พู้น โอ้โห เป็นตาแซ่บเว้ย แต่ว่าเดี๋ยวไปถามยายเบิ่งก่อน มันสิมีบ่ หากินข้าวเหนียวหมูปิ้งกันนะ ยาย ยาย ยายมีข้าวเหนียวหมูปิ้งบ่ ยายอยู่ไสล่ะ โอ้ ยายมา บ่มีบ่มีบ่มีดอกหล้า มีแต่อันยาวๆนี่เอาบ่ เอาอันยาวๆนี่ก็ได้ครับสองไม้ มันแม่นหยัง สามพันห้าพู้นเดะครับ บ่แม่นธรรมดาเดะ ยาวๆสองไม้ ลูกชิ้นปลาตัวนี้ ลูกชิ้นปลาทอดครับ เดี๋ยวเบิ่งอันนี้บาดนี้ ถ้าแม่นฝรั่งก็สิแม่นแฮมเบอร์เกอร์ครับ แต่เกาหลี แฮมโทสต์ ว่าซั้น ขนมปังยัดไส้ ประเทศเกาหลีเพิ่นนิยมกินแบบนี้ล่ะครับ ว่าสิมาหากินข้าวเหนียวหมูปิ้งเลยบ่ได้ซ้ำ เอาได้ผลไม้นี่แหละครับ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนี่ล่ะผลไม้ กินไปซะก่อนอยู่ได้อยู่ดอกประมาณสามชั่วโมงนี่ล่ะ แล้วก็สิออกเดินทางต่อ มื้อนี้พาพี่น้องมาแวะชมบรรยากาศจุดพักรถบนทางด่วนนะครับ ในประเทศเกาหลีใต้ นำหารถก่อน รถจอดอยู่ไสบุ ครับสำหรับมื้อนี้ก็พามาชมบรรยากาศจุดพักรถเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วพบพ้อกันในคลิปต่อไปครับ พี่น้องครับ สวัสดีครับ